เวลาประมาณ เก้านาฬิกาสิบนาทีครับก็จะประกอบพิธียกเสาเอกครับ ทางด้าน พราหมณ์นะครับก็จะ เชิญประธานพร้อมข้าราชการตำรวจนะครับในสังกัดนะครับไปยังเสาเอกนะครับ พันตำรวจเอกถาวรแสงฤทธิ์นะครับก็จะนำพานดอกไม้มงคลนะครับมอบให้ท่านประธานนะครับ เวลา เก้านาฬิกาสิบแปดนาทีซึ่งเป็น เวลาเลิกดีครับประธานก็จะตอกไม้มงคลและผูกผ้าครับ หมู่พระสงฆ์ก็จะกล่าวบทสวดชยันโตนะครับร้อยตำรวจโทโสขาวนุนาก็จะจุดประทัด เก้าร้อยเก้าสิบเก้า นัดครับประกอบพิธี นะครับ ก็จะเชิญประธานกลับ ที่นั่งรับรองครับ พิธีกรสงฆ์ก็จะ
อะไรบังอ่ะ มีร่มไหมมาบังกัน
ลมพี่ลม
เอาหันมาทางร่มไง เดี๋ยวจะให้ไหม้ร่มอ่ะ ติดกันสักพักนึง
ลมตามไป
ลงตามมา ติดแดงด้วยใช่ไหม ลมบังตามมาด้วย อันนี้ด้วยนิดนึง ท่านประธานนะ รอง
ขอบคุณค่ะเอารับเลย คุณมันเท่าไหร่
ได้
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะ วะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุท ธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ สรัจจังสะเสนังสะพันธุงนิรัน ทัง ปริตานุภาโวสัทธรักขตุติ ปริตวานะเมตังสะเมตาภทัน ตา อวิคิตจิตาปริตังภานัน ตุ สาธุสักเก กาเมจรูเป คิริสิขรัตเต จันตลิเท วิมา เน เอเประเต จคาเมตโร นาคาเนเคหะวันตุมหิเก เต ภุมมาจะยันตุเทวาจรัสละวิสเม ยกคันทัปนาคา สันตาสันติเก ยังมุนิวาจารานังสา ตโวเม สุนัน ตุ
حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح أهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات كلهم شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين. غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس. وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين آمين يا رب العالمين. ربنا تقبل منا دعانا يا الله، وتب علينا يا رحمن، وتب علينا يا رحيم، وتب علينا يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. يا سلام. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد رب صل عليه وسلم.
สถานที่จำนวนหลายร้อยไร่ อย่างนี้นะครับ การก่อสร้างเองอาจจะเกิดปัญหาเกิดอุบัติเหตุอะไรต่างๆนะครับเมื่อเรามาทำพิธีนะครับเพื่อเป็นการ จรรโลงจิตใจนะครับเป็นกำลังใจ นะครับ เป็นขวัญและกำลังใจในการก่อสร้างครับที่สูงๆก็จะให้ รอดพ้นจากพยันตรายต่างๆนะครับ นะครับแล้วก็ เมื่อก่อสร้างเสร็จครับผู้ที่เข้ามาดำเนินการหรือมาอยู่อาศัยหรือมาทำงานในที่ทำการอาคารหลังใหม่ นะครับที่ก่อสร้างนี้ก็จะ เจริญรุ่งเรืองครับไม่ขาดตกบกพร่องนะครับ ในลำดับต่อไปเราคงจะ เริ่มพิธีทาง ศาสนาพุทธเลยครับ ครับในลำดับต่อไปใครขออนุญาตกราบเรียนเชิญพลตำรวจโท ยงยุทธเจริญวานิชครับผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดครับ จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยครับกราบเรียนเชิญครับ
ก็หมดนี่เลยลืมดู
ครับ อันดับต่อไปนะครับ จะเป็นการกล่าวคำบูชาพระไตรรัตนศรีครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มายังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะทุติยัมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
สรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ยัมปิธัมมังสรณังคัจฉา มิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิเทตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเรนะสุคติงยันติ สีเรนะโภคสัมปทาย สีเรนะนิพุติงยันติตัสมาสีรังวิโส ทะเย
พระปริ
วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพาทุกขาวินาสายะปริตังพลูทมังคลังวิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพาพยาวินาสายะปริตังพลูทมังคลังวิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพาโรคาวินาสายะปริตังพลูทมังคลัง
ปริตวานเมตังสเมตาภทันตา อวิจิตจิตาปริตังภนันตุ สักเคกาเมจรูเปคิริสิขรตเตจันตริเค วิมาเน ทีเปรเทจคาเมตรุวนาคาเนเคหวัตุมหิเขตเต ภุมมาจยันตุเทวาชลาธลาวิสเมยขคันทพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวราวะจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมัสสวนากาโลอายัมภทันตา ธัมมัสสวนากาโลอายัมภทันตาธัมมัสสวนากาโล อายัมภทัน ตา
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะ ระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิสัมพุทเตหัตเวสัญจตวาจะสัญจะส สเกปัญจสตสหัสสานินามามิสิรสาหังเตสังธัมมันจะสังฆังจะหานาเรนะนามามิหังนมการานุภาเวนันตวาสัพเพหุปัตตเวหเนกาอันต สเกวิสติสัตตสหัสสานินามามิสิรสาอาหังเตสังธัมมันจะสังฆังจะอาทะเรนะนามามิหังนมการานุภาเวนันตวาสัพเพหุปัตตเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุสเกวิสติสัตตสหัสสานินามามิสิรสาอาหังเตสังธัมมันจะสังฆังจะอาทะเรนะนามามิหังนมการานุภาเวนันตวาสัพเพหุปัตตเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุสปินะโมการะปะภาเวนะวิคาฉันตุปัตตวานโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานโมการาสเตเชนวิธิมิโห
ณรงค์ครับ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพังงาครับ ในลำดับที่ห้าเรียนเชิญคุณกสิเดชครับกสิเดชพังงาครับผู้อำนวยการโรงเรียนหงหยกบำรุงครับ ในลำดับที่หกเรียนเชิญนาวาอากาศโทเลิศกฤษทองศรีไกลครับ รองผู้อำนวยการท่าอากาศยานภูเก็ตครับ ในลำดับที่เจ็ดครับเรียนเชิญคุณกิติกรประทีปณถลางครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสาครู ลำดับที่แปดครับนายวิรัตมาแก้วครับรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลไม้ขาวครับและลำดับที่เก้าครับคุณมนูญคงนครครับผู้รับเหมาบริษัทสหโยธาครับ
ยาตารโธรรม วาตติอายุวันโนสุขัง ภาลังอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวั ทะโกยสวัย
ทะโก
ภรวัยทะโกวันนาวัยทะโกสุขวัยทะโกโหตุสัพพทาด้วยขโรยขพยาเว
ลาโสกา
สันตุจุปัตตวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตจะสาจยเสติธนา
ตอนนี้ท่านประธานในพิธีก็ตอกเสาเข็ม ตอกไม้มงคลครับ เรียบร้อยครับก็ไม้มงคลอย่างที่ได้เรียนไปก็มีไม้อยู่เก้าชนิดครับก็คือไม้ชัยพฤกษ์ไม้ราชพฤกษ์ ไม้ไผ่สีสุกครับไม้พยุง ไม้ขนุนไม้กันเกลา ไม้ทรงบันดาลไม้สุกทองแล้วก็ไม้ทองหลาง ครับ ท่านประธานก็ตอก ตอกไม้มงคลเสร็จก็จะผูกผ้าผ้าเจ็ดสี เพื่อเป็นสิริมงคลครับ ที่เสาเอกแห่งนี้ครับสาเหตุที่ ตรงนี้เป็นเสาเอกเพราะว่าตรงนี้เป็นที่อุดรซึ่ง เป็นที่สิงสถิตของเหล่ามวลเทวดาทั้งหลาย และก็ตามแบบตามโครงสร้างเองเนี่ย เสาตรงนี้จะไม่ตรงกับห้องน้ำครับ ซึ่งโบราณกาลถือว่าถ้าเสาเอกตรงห้องน้ำแล้วเนี่ย จะไม่เป็นสิริมงคลนะครับ ก็จะใช้เสาตรงนี้เป็นเสาเอกครับ